ครบไป
นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7ไม่ใช่ต้องเป็น8 4 1
นี่กลางใบล่างออกด้วย
แปดที่ขาดอะอีกใบ
โอ้ตกใจ
ถ้าไม่ถ้าบอกมี7ปุ๊บเดี๋ยวเรียก นี่มันตั้งอย่างนี้
สวัสดีลูกเพจอีจันครับลูกเพจอีจันลูกแอปอีจันเชิญครับเรากำลังจะไลฟ์สดขึ้นรถไฟไปตามหาพ่อของคุณหนึ่ง ที่พลัดพรากกัน 45 ปีแล้วทักทายกับคุณพี่หนึ่งหน่อยครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณหนึ่งนะ จะไปหาพ่อสมพงษ์โต๊ะทรายเนี่ยมาจากปรานบุรีเลยออกมาตั้งแต่เที่ยง
มืดมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็รอขึ้นรถไฟจากหลักสี่ไปหนองคายเพราะสืบทราบมาว่าคุณสมพงษ์โต๊ะทรายเนี่ยพ่อของคุณหนึ่งเนี่ย ไปอยู่ที่หนองคายแต่เราต้องไปตามหาอีกพักหนึ่งใหญ่ๆนะ ช่วยเชียร์ช่วยลุ้นกันวันนี้จริงๆรถจะออก สองทุ่ม 41 นาที แต่ตอน delay
กำลังจะมารอแป๊บหนึ่ง
นะฮะ delay นะ delay ตอนนี้ก็รถช้าไปหน่อยหนึ่ง
ช้าไป3 นาทีแล้วจ้ะ
ตอนนี้ช้าไป3 นาทีแล้วนะ ช่วยลุ้นคุณด้วยนะฮะคุณหนึ่งเป็นไงจิตใจตอนนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
เอาใครดูเพจนี้อยู่ว่าไงให้เชียร์หน่อย
วัน วันนี้กินข้าวหนเดียวเองดีใจอยากจะเจอพ่อ
อ๋อ
ล่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพ่อจะดีใจหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะ
ลูกเพจเม้นบอกว่าลุงแอฟทีมงานขอให้สมหวังนะครับนี่อวยพรให้พี่หนึ่งด้วย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอให้สมหวัง
เชียร์คุณหนึ่งด้วย
ติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ไม่ได้เชียร์คุณหนึ่งอย่างเดียวนะต้องเชียร์คุณแอปกับอีจันด้วยนะวันนี้จันมาด้วยนะเชียร์คุณแอปกับอีจันด้วยนะครับเพราะที่จันลงเต็มทีมใหญ่
โอ้โหดูตัวยาวมาก <laughs> 8ชีวิตด้วยกันนี่รวมคณะ
ช่วยลุ้นกันหน่อยนะฮะว่าเขาจะไปเจอพ่อลุงแอปกับอีจันจะตามหาพ่อให้ก็สำเร็จหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้ไปเจอกันนะฮะที่หนองคายครับ
รอดู
เมื่อวานนี้เราไปหาเบาะแสคุณพ่อของพี่หนึ่ง
ที่เมืองกาญจนบุรี
ที่กาญจนบุรีครับ
ก็ไปเจ
ไหนเล่าเรื่องพี่หนึ่งให้ฟังหน่อยสิ
ได้
อพี่น้องของคุณหนึ่ง ก็อายุ50กว่าแล้ว ตอนนั้นเขาโตแล้วนะตอนที่ว่า พ่อแม่คุณหนึ่งเลิกกันเนี่ยเขาโตแล้ว
ก็ไปเลยไปเลย
เขาก็รู้เลยว่าพ่อก็ยื้อไว้ไม่ให้ไปแต่ทำยังไงได้นะฮะคนจะเลิกกันก็ต้องเลิกและเขาบอกว่า
มันต้องเรียวได้
พ่อของคุณหนึ่งเนี่ยลุงสมพงษ์โต๊ะทรายเนี่ย
ผมก็นาย
ไปตามหาที่ปรานบุรีหลายรอบมาก
วิ่งขึ้น
แต่ไม่เจอเพราะช่วงนั้นคุณหนึ่งไปอยู่กับตากับยายที่พัทลุง แกก็ไปสืบหาไม่เจอก็จะหมดหนทางตอนหลังแก่ๆแล้วเพราะพี่น้องก็อยากเจอทุกคนนะ พี่น้องก็อยากเจอคุณหนึ่งทุกคนเพราะเขามี9คนนะคุณสมพงษ์เนี่ย ลูก9คนคุณหนึ่งเป็นคนที่5และ8คนเนี่ยเขาเจอกันอยู่บ่อยๆเขารู้ว่าคนไหนอยู่ตรงไหนตรงไหนแต่คุณหนึ่งอ่ะพี่น้องไม่รู้จะตามยังไงเนาะ คุณหนึ่งพี่น้องไม่รู้จะตามยังไงนะต้องลุ้นนะถ้าเขาเจอพ่อแล้วเดี๋ยวเขาก็มีเบอร์ติดต่อพี่เพราะทีมงานมีหมดแล้วติดต่อตรงไหนพี่น้องอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาจะถึงเทศกาลทีนะฮะเดี๋ยวเขาเจอกัน
ตัวแล้วเต็มตัวแล้ว
มาแล้วตอนนี้
อ้าว รถมาแล้วฮะรถมาแล้วดีเลยไม่กี่นาทีเองวันนี้เดี๋ยวขึ้นรถไปหนองคายนะเดี๋ยวไปคุยบนรถไฟต่อนะครับ
ยังไม่ต้องปิดไลฟ์หรอก
เดี๋ยว
ตื่นเต้นไหมพี่หนึ่งรถไฟมาแล้วว่
เรา
เชียร์กันหน่อยนะเชียร์กันหน่อยนะ
า
เดี๋ยวลูกเพจขึ้นรถไฟไปพร้อมกับเราเลยนะ
ขึ้นรถไฟไปด้วยกัน
ใช่ ขึ้นรถไฟไปพร้อมๆกันตอนนี้เราก็ลุ้นเราก็เรียกอะไรแบกความหวังนั่งรถไฟ
แบกความหวังนั่งรถไฟ
แบกความหวังนั่งรถไฟไปหาคุณพ่อ
มาแล้วรถไฟมาแล้วเอาทุกคนเตรียมตัว
ให้รถจอดก่อนนะคะค่อยขึ้นอย่า
อย่าวิ่งมูวิ่งตามนะเดี๋ยวมันรถจะดูดเข้าไป เป็นห่วง
มาแล้วรถไฟ
มองป้ายเลยครับถ้ารถเป็นหนองคายขึ้นแล้วนะฮะ ถ้าเป็น <laughs> อุบลไม่ขึ้นนะคนละแถบนะครับ วันนั้นเพิ่งผ่านอุบลเพิ่งเห็นสถานีรถไฟอุบลมี ตรงวารินชำราบมีทีแรกคุยกันว่าไม่มีมี ระวังระวังเต้ยเข้ามาหลบหน่อยเดี๋ยวรถปิวเดี๋ยวปิว
พร้อมเนาะอุ้ยแล้วพี่ก็ลืมเอาของคอมาอีกที่แบบ ไปอยู่ที่ตรงนี้ไปเดี๋ยวลุงพาเดินไปนะ
ขบวนนี้แหละครับลูกเพจที่จะพาทีมอีจันแล้วก็ลุงแอปอีจันนะครับพาพี่หนึ่งไปตามหาพ่อที่จังหวัดหนองคายนะครับ
พี่ยามบริการเต็มที่เลย
<laughs>
ไปถ่ายพี่ยามหน่อยสิพี่ยามนี่บริการเต็มที่เลยนะบอก
พี่ยามโอ้โหแนะนำดีมาก
ให้เรามาอยู่จุดใกล้ที่สุดเลยก็เริ่มเดิน
ใช่
เย้
ไปแล้วนะครับ
พี่เชิญ
ขอบคุณนะครับพี่บริการดีมาก
โอเค พี่ขอบคุณมากครับ
<laughs> ไปแล้วเอาเลยครับพี่ขึ้นไปเลย ขึ้นรถไฟมาพร้อมกันเลยนะครับ
โอเคมาตอนนี้เรากำลังจะพาคุณแม่ขึ้นรถไฟ
อ๋อ
36ตรงนี้นะ
นะครับ
36เนี่ย
ตรงนี้
36 นะ อยู่แถวนี้ฮะไม่ต้องเดินไกล
อ๋อ <laughs> อยู่แถวนี้
แถวนี้ฮะ29 30นะ29 30ตรงนี้
เดี๋ยวให้คุณแม่ให้คุณพี่1 2 3 4
นะฮะ ถ้า35 36มาตรงนี้
ขอบคุณครับ
ตรงนี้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 
ครับผมครับครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
โอเค8ที่1 2 3 4 5 6 7 8ตรงนี้แหละ
ขึ้นมาที่ขึ้นมาที่หนึ่งนี่
นั่งตรงนี้ครับ
รถออกแล้วนะครับ
โอเค
ตอนนี้รถออกแล้ว
ไม่รู้ที่ไหน
ไหนบรรยากาศ นี่บรรยากาศรถ ไวเลสได้บ้างหรือว่าเป็นไมค์
นี่หนูถอดไมค์อยู่
ถอดไมค์อยู่
ตอนนี้
จ่าย
นี่นะคะมันเป็น
ก่อนนะ อุ้ย
นอนตู้นอน ชอบนอนรถไฟมาก
จริงเหรอ
เคยนั่งรถไฟนอนยังไม่เคยค่ะครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยครั้งแรกเหรออ๋อเดี๋ยวเขาจะมาปูเตียง
ครั้งแรก
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่พี่หนึ่งครั้งแรกในชีวิตลุงแอปก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ลุงแอฟก็ครั้งแรกลุงแอฟไม่เคยนั่งหรอปกติชั้น3เหรอ
<laughs> ครั้งแรกในชีวิตหมดเลย
ปกตินั่งรถไฟเรียน3 ปีตอนเรียนมัธยมจากบางปูวิทยา นั่งรถไฟ
เดี๋ยวเมาส์ลุงแอฟหน่อยได้ไหม
นั่งมา
ลุงแอฟบอกว่า ต้องใส่กางเกงขายาวเดี๋ยวมันมียุงกัดในรถไฟ ก็เลยบอกลุงแอฟ มันมีแอร์รถมันมีแอร์
นี่ที่เหตุผลที่ใส่กางเกงขายาวใช่ไหมครับ
เออเขาบอกว่าเดี๋ยวยุงกัด นี่ค่ะเดี๋ยวจะพานอนคืนนี้ทุกคนจะนอนบนรถไฟเนาะ
นั่งมา3 ปีไปเรียนมัธยมม.1ถึงม.3 แต่เพิ่งมา
ชั้น 3ตลอด
ใช่เพิ่งมันมีที่นอนเนี่ย
ลุงยังชวนอยู่เลยลุงบอกเดี๋ยวไปรับลมตรงไหนนะตรงห้องน้ำ
เรานอนกันประมาณ คือพรุ่งนี้6 โมงเช้า6:15เราจะถึงสถานีตามตั๋ว
6 โมง 6:45ป่ะ
6:10 6:15
เอ้ยอีข้างล่างบอก6 โมง 4 25นะ6
6:25
โมง 25
เราจะถึงที่สถานี
พรุ่งนี้
แล้วเราก็จะเดินทางต่อเลย
ก็ตื่นล้างหน้าล้างตาแล้วก็เตรียมตัวก่อนรถไฟลงถึงนิดนึงอะค่ะ
ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าหลับเลยหรือคืนนี้จะนอนไม่หลับไม่รู้
เราเพลิน ไม่ ถ้าเพลินอีกทีก็ไปลาวเลยนะพี่นะ
แล้วก็ทุบหม้อข้าวนะไปอาบน้ำบ้านตาสมพงษ์ถ้าไปเจอพ่อ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ถ้าพ่อไปอยู่ก็ลงหลุมควายไปเลย
ยะ
ไปอาบน้ำตรงนั้นเลย
เอางั้นใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้บอก98ตอนนี้เหมือนจะได้99ไหม
เอาถ้าไม่มีระเบิดลงตรงนั้นซะก่อนก็ไม่ต้องกลัวต้องเจอ
นี่เราส่งลูกเพจเขานอนแล้วส่งคุณพี่หนึ่งเขานอนเลยไหมครับพี่
เขาก็อยากนั่งกันก่อนก็ได้นะแล้วแต่นะ
ได้
ได้แต่ว่า
หรือ
ลูกเพจอยากนั่งกับพวกเราไหม
ใครจะ ไปกินอะไรที่ตู้เสบียงไหม
ก็เดี๋ยวไปดู
ใครหิวก็กินนะแต่ลุงแอปไม่เอา
มีก็มีตู้เสบียงเต้ย
อุ้ยตาย
ครั้งแรกในชีวิตชีวาของหนู
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกในชีวิตของน้องเต้ยเหมือนกัน
จริง จริงหนูก็นึกว่ามันจะเป็นจึกจักจึกจักจึกจัก
โนโนนี่มันรุ่นใหม่แล้ว
เงียบมาก หนูมันนอก
พี่
ไปดูตู้เสบียงสิพาลูกเบกไปดูตู้เสบียง
มากเลย
เอาจริงๆที่จริงอ่ะที่นนท์
ไหนพาหนูไปหน่อย
คุณหนึ่ง
ไปตู้เสบียงไหม
พาหนึ่งไปดูตู้เสบียงไปดูมีของกิน
ไป
ไป
ไปอยู่นี่
ไปหาของกินกัน
ไหนๆก็มาแล้ว
พี่ไปหาตู้เสบียงไหม เดี๋ยวรออีกเรื่องโอ้เปิดไปแล้วอ่ะ เดี๋ยว มา เผื่อว่าพาลุงแอปทัวร์ ตู้เสบียงของที่นี่ดีกว่าแล้วก็พาคุณพี่หนึ่ง มีของกินที่นี่มีของกิน
ตายตายตาย
มีกาแฟมี น้ำมีโค้กเอาอะไรไหมครับ
หนึ่งเอาอะไรหนึ่ง
ทานเลยไม่เป็นไรครับพี่
เดี๋ยวพี่เอาน้ำเปล่าแล้วกันพี่เอาน้ำเปล่าเพราะพี่กินข้าวมาแล้ว
ตามสบาย ก็นี่คือตู้เสบียงของรถไฟสายกรุงเทพหนองคาย
อาหารน่ากินน่าดู อาหารน่ากินน่าดูเลยหนึ่งเอาอะไร
อุ้ยดูน่ากินมีไก่ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสบียงเนาะสำหรับใครที่จะเดินทางในช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยก็จะมีตู้เสบียงโซนอาหารให้เราได้ช็อปกินกันระหว่าง ที่ยังไม่ง่วงง่วงเสร็จแล้วก็กลับไปนอนนั่งที่ นะจ๊ะ
ขอโทษนะคะ
จ้ะ
อย่าถ่ายในครัวพี่นะ
ได้จ้าไม่เห็นในครัวเห็นแต่หน้าคนสวยอย่างเดียวเลย
เอาให้เห็นคนสวย
โอเคก็ พามาแวะเวียนนิดนึงมาโฉบ
สามอัน
ไปเดี๋ยวจ่ายตังค์
มาของกิน
จ่ายตังค์หาที่นั่งไหม
นั่งก่อนนะคะ
ไม่มีที่ไม่เป็นไร
เอาไปถือก่อนขอจ่ายตังค์พี่เขาด้วย
โอเคขอจ่ายตังค์แป๊บหนึ่ง
ที่เมนูเลยจ้ะนั่งก่อนค่ะว่างๆนั่ง
ก็ สำหรับใครที่จะเดินทางไปหนองคายเนาะหรือจะเดินทางต่อไปต่างประเทศรถไฟสายนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
ถ้าไม่กินแล้วกลับนะใครกินกินนะ
ใครก็กินก็กินนะส่วนใครไม่กินกลับ พามาโฉบพามาแวะเวียนกันนิดนึงจ่ายตังค์แล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้จ่าย
เอาไปจ่ายตังค์สิคะลูกมีอะไรไปบ้างอะ
เดี๋ยวก่อน เรา มีอะไรไปบ้างไม่รู้ใครหยิบอะไรไปบ้าง
พี่เอาอะไรไปบ้าง ลุงแอฟเอาอะไรไปบ้างอะ
น้ำสองขวดโออิชิขวดหนึ่ง
น้ำ2 ขวดโออิชิขวดหนึ่ง
น้ำแร่น้ำแร่
น้ำแร่ไปจ่ายน้ำแร่2 ขวด โอเค ซึ่งจะบอกว่า เส้นทางสายนี้ก็เราสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปลาวอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว เราเคยเดินทางกับรถไฟสายนี้แล้วแหละแล้วก็รู้สึกประทับใจวันนี้เราก็เลย พาคุณแม่พาคุณหนึ่งที่พลัดพรากจากคุณพ่อเนี่ย45 ปี ไปที่หนองคายนะครับก็ประมาณนี้
ได้ไหมอ่ะ
มีเหมาจ่ายได้ด้วยเหรอสุดยอดจริงๆเลย อะไรนะ
เหลือ
ก็นี่อาหาร
จริงๆ
อาหารบนรถไฟก็หลากหลายอะ
ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะเราไม่ได้สั่ง อันนี้เป็นของลูกค้าท่านอื่น ตรงนี้ก็จะมีโซนมีเก้าอี้นั่งสำหรับใครที่จะนั่งทานอาหารหรือนั่งกิน น้ำก่อนที่จะไปเข้านอนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ส่งลูกเพจเข้านอน พร้อมๆกันกับพวกเราแล้วก็เดี๋ยวส่งพี่หนึ่งเข้านอน อยากจะให้ทุกคนช่วยกันลุ้นครับว่าพี่หนึ่งที่พลัดพรากจากคุณพ่อ45 ปีเนี่ยจะได้เจอหรือเปล่า
ใช่แล้ว
ไป
ไหนคนไหนคะที่ไปตาม
เขาไปโน่นแล้วไปนั่ง
เข้าไปแล้ว <laughs> โอเค เราจะปิด Live เลยไหม
ก็ได้นะ
ระวังชนนะจ๊ะ
อุ้ยถ่ายรูปได้จันอะ
ได้ครับเดี๋ยวเดินมาถ่ายไหม
น่าถ่ายเลยก็ได้
มาตัวเองมาถ่ายตัวเองมาถ่ายรูปของเขา
เจอลูกเพจเจอลูกเพจ
นี่ยิ้มเร็วลูก
ขอดูเสื้อขอเสื้อขอเสื้อเห็นเสื้อหน่อย
อ๋อเสื้อ หนูหันไปยิ้มแล้วลูก
ชดานี่
นี่
กลัว
ไม่เป็นไรนะคะพี่
เขากลัวคนหลอก
<laughs> โอเคไปครับเดี๋ยว เมื่อกี้เราก็ พามาช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปพักผ่อน พรุ่งนี้ครับประมาณ6 โมงกว่าๆสำหรับใครที่รอติดตามอยู่ก็ติดตามในลุงแอฟอีจันนะครับว่าภารกิจการตามหา คุณพ่อที่พลัดพราก45 ปีของพี่หนึ่งจะได้เป็นยังไงบ้าง ไปทัวร์มาแล้วคุณพี่ของน่ากินมากเลยมีไก่ด้วย
เอาแล้วทำไมไม่ทานอะไรกันล่ะ
เดี๋ยวลูกเพจหิวไม่อยากกินโชว์
นี่อยากจะอวด
<laughs> อยากจะอวด
มีที่ชาร์จแบตด้วย ดูดิมีปลั๊กไฟด้วยมีไฟไหม
เราขึ้นไปตรงนี้มีคนเดินมา
อุ้ยมีไฟด้วย
ไว้สำหรับคนชอบอ่านหนังสือนะพี่นะ
เกรเกรมาก
โอเคตอนนี้ก็จอดอีกสถานีหนึ่งนะจ๊ะ คือตอนนี้เราก็ลุ้นมากๆว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
โอเคมีคนมา
เชิญเชิญเชิญเลยครับ
อันนี้ตู้ที่ว่า
6ครับ
6
ข้างหลังจะเป็นอาหารแล้วครับคุณพี่ไปตู้ไหน
ตู้3
ตู้3เดินรูดเลย
ขอบคุณมากครับ
ใช่ เชิญจ้า การรถไฟแห่งประเทศไทยยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen welcome to Thai Train
ไปที
ไม่ Thai Train
รถที่เป็นอ๋อนึกว่าไป
<laughs> โอเคครับตอนนี้ลุงแอปทำอะไรอยู่ครับลุง
ส่งไปบอกแหล่งข่าวพรุ่งนี้ถึงสถานีหนองคาย
ใช่ อ๋อ
6:25ให้มารอ
โอเค
ที่แรกบอกไปว่าประมาณ 7 โมงกว่า
เมื่อกี้พี่ที่เป็นบาร์เทนเดอร์
อาหารเครื่องดื่มจ้า
นี่คุณพี่ลุงมีอาหาร
จ้าโอ้ยมีมาเดินแบบนี้ด้วยนะเมื่อกี้พี่ที่เป็นบาร์เทนเดอร์บอกเป็นแฟนลุงแอปด้วย
นะ
แล้วก็ลุงแอปหายไปเมื่อกี้พอเขาถามมาเอ้าแล้วไหนอะ
ติดตามอยู่
เดินไปแล้ว
อ๋อเขาก็จะขอถ่ายรูปคู่ไหม
ค่าตั๋วประมาณ800กว่าบาท
เก้า
900มัน
991 บาท
จะบอกว่าข้างบนกับข้างล่างอ่ะตั๋วราคาไม่เท่ากันแต่ก็ประมาณ800ถึง900
991
อ๋อ
บาทคือตั๋วสองที่นั่งอ่ะไม่เหมือนกันข้างล่างเนี่ยจะแพงหน่อยข้างบนจะถูก กว่านิดนึงอะไรเงี้ยนะ
บนเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
สงสารช่าง
คือตรงเนี้ยมันเป็นที่นั่งสองคนสำหรับใครที่
สงสารคนถือไม้นะ
นี่ครั้งแรกนะ
ถือไม้อะไรนี่มาอยู่นี่
เอ๊ะ
เอออยู่นี่
นูนนี่ครั้งแรกนะนูนี่ลุงแอปนั่งรถนอนครั้งแรกในชีวิตรถไฟเนี่ย
ครับ ก็เราก็ไม่พาให้ลุงแอปลำบากหรอกเป็นเทพจะต้องไปแบบเทพๆ พี่ตอนแรกนูนะบอกลุงแอปว่าเราจะต้องเหลือแค่ที่นั่งธรรมดาแล้วนะครับ เราชวนคน เชิญครับ นูนไปเช็คตั๋วรถไฟมาแล้วก็ตั๋วรถไฟบอกว่าถ้าจะไปเช้าน่ะมีที่นั่งเหลือแค่5ที่เท่านั้นแล้วเราจะไป6อ่ะ กลายเป็นต้องดูอีกตั๋วหนึ่งเป็นตั๋วนั่งธรรมดาไม่มีเบาะแบบนั่งธรรมดามากๆชั้น3
เชิญครับเชิญ เชิญได้เลยครับ
ด้วย การต้องนั่งแบบนั้น8ชั่วโมงต้องเดี้ยงแน่นอนเลย
ได้เดี๋ยวต้องไปทำงานเราต้องนอนไป
ใช่ แล้วก็เลยบอกว่า ลุงแอปน่ะเป็นเทพจะต้องนั่งแบบเทพๆแบบนี้แหละครั้งแรกก็เลยดีใจหน่อยนึงครั้งต่อไปอาจจะบินก็ได้นะพี่เนาะ
เออ ลุงแอปปกติลุงแอป ไปเดินทางไปไงอ่ะ
ขับรถไปเอง
ขับรถ
เดี๋ยวดูตัว
ตลอดเลยเหรอ
เพราะขับรถต้องตามหาไปเรื่อยๆไงฮะ
เดี๋ยวดู
มาอยู่กับอีจันจะลำบากนิดนึงเนาะ
โหนี่สบายสุดแล้ว
โอ้
นะ
ก็กะจะนั่งรถธรรมดาไป9 ชั่วโมงนั่งรถที่เป็นโต๊ะไม้อะ เก้าอี้ไม้อะ ก็เพลินดีเพราะมันชินไง
อีจันไม่ค่อยรวยไง
พี่อย่าพูดแบบนี้เดี๋ยวเจ้านายให้ไป
รถไฟสามล้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้อย่างนั้นไปก่อนแล้วกันนะ
ไหนอีกหน่อยเราบินนะเดี๋ยวจะพาลุงแอปบินไปตามหาคนเชิญจ้า
<laughs>
ใช่ค่ะ
มันจะ
คนยัง
คนยังอยู่อีกเหรอ
อยู่เลยใช่ไหม
ลูกเพจลูกเพจ
เดี๋ยวจะให้ลูกเอฟแอปคุย
เชิญครับ
เชิญเลยพี่
เชิญเลยครับพี่ ก็จริงๆจะบอกว่ารถไฟสายนี้มันก็สะดวกมากๆนะสำหรับใครที่อยากจะไปต่างจังหวัดเพราะว่า คืออยากไปหนองคายเส้นนี้กรุงเทพหนองคายไปจบที่หนองคายห้องน้ำก็มีสะอาดสะอ้านแล้วก็นอนแอร์เย็นมีปลั๊กสำหรับใครที่ติดโซเชียลมีเดียเนาะมีน้ำให้กินด้วย
น้ำด้วย
นะจ๊ะ
ไม่เคยเจอดินั่งเล่นไพ่ได้เลยนะ
ว่าแต่ อ่ะงั้นก็ตั้งวงเลยจ้ะ
ไหนเล่า เรื่องเคสหน่อยเคส ช่วงนี้ลุงแอปมีร้องเรียนเข้ามาเยอะมากๆมีเคสที่จะต้องไปตามอีกกี่เคสเนี่ย
เชิญครับเชิญครับ
ตอนนี้ที่เราสต็อกไว้ที่ว่าร้องเรียนมาห้าเคสแรกเนี่ยตอนนี้เราทำเคสที่สอง
เรามีเคสที่สองแล้ว
จะใกล้สำเร็จแล้วแหละ เดี๋ยวไปถึงหนองคายก็รู้ผล
ต้องปิดเคสก่อนแล้วถึงจะเปิดเคสใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ปิดก่อน ปิดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปถึงเนี่ยน้องหายป่วยหายเจ็บไปแล้วประชุมกัน
น้อง
แล้ว
พี่ไม่ใครป่วยใครเจ็บ
ทีมงานหมายถึงทีมงานใช่ไหม
ไหนช่วยใครที่ชี้ว่าใครป่วยใครเจ็บ
ทีมงาน และก่อน และวันจันทร์ออกกันอีก
อาจารย์ออกอีก
ออกอีก
เอาตกลงวันจันทร์นี่ว่างแล้วใช่ไหม ตอนแรกเช็คคิวเทพไม่ว่าง
เทพไม่ว่าง
กะว่าจะไปออกวันพุธ
วันจันทร์ว่าง
โอ้วันจันทร์
ทุกคน
ว่างหมด
ว่าง
รู้ยังคะวันจันทร์เดินทางนะคะ
จันทร์อังคารพุธว่างเหมือนเดิม
ไม่ได้อ๋อนนนี่ก็ฝากคนอื่นไปแล้วกันเนาะ
คือตอนนี้ค่ะที่อยากจะบอกก็คือว่า มีคนส่ง เรื่องร้องเรียนมาที่ลุงแอปเนี่ยเยอะมากเลยเป็นโหคิวตอนแรก น่าจะเป็นหลายร้อยแล้วล่ะตอนนี้ เดี๋ยวน้องเต้ยจะเป็นคนคัดเลือกมาให้ลุงแอปก่อนเป็น ต้นๆนะคะ
นี่โชว์หน้าแล้วคนนี้นะจ๊ะจะเป็นคน
คนนี้นะคะ คนนี้เป็นคนคั ดข้อมูล แล้วก็จะส่งเรื่องมาทางลุงแอปลุงแอปจะเป็นคนสกรีนว่าจะเลือก ใครมาเป็น เคสที่3ก่อนนะ
ใช่แต่ดู
ลุงแอปจะเป็นคนเลือกนะคะช้าเร็วอย่าโกรธทีมเนาะทีมส่งหมด
ใช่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 
ทีมส่งหมดแต่ว่า
แต่ลูกเพจที่แจ้งมาว่า
ลุงแอปจะหลับตาเลือกใช่ไหม
ลูกเพจที่แจ้งมาที่มีการพลัดพรากเนี่ยนะฮะกรุณาช่วยส่งเบอร์โทรมาท้ายด้วยนะครับเผื่อจะได้สะดวกก็ได้โทรกลับไปได้เลย
เพราะถ้าลุงแอปโทรไปแปลว่าเคสนั้นเป็นเคสที่ลุงแอปใกล้จะเข้าไปจัดการตามหา ให้แล้วใช่ไหม
ก็ต้องตามคิวไปแต่ถ้า ลุงแอฟไม่โทรมาอย่าโกรธนะ แต่เจอแน่ชาตินี้ทั้งชาติลุงแอฟยังสู้หลายปี
ลุงแอปก็จะ ยังไงเราจะเก็บข้อมูลไว้พอถึงคิวแล้วเราจะโทรไปหาเนาะ
เรียกว่าจริงๆแล้วอ่ะจะต้องตามคิวใครมาก่อนได้ก่อนนะไม่ใช่ว่าเลือกเคสนี้น่าจะทำเคสที่สนุก
เชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เพราะเดี๋ยวจะเป็นการเหลื่อมล้ำอะไรพวกนี้กัน ถ้า
คือลุงแอปก็จะดูแลหมดพยายามเต็มที่อะเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ว่ามัน
อนาคตข้างหน้าเนี่ย อาจจะไม่ใช่ว่า อาทิตย์ที่ทำได้ตอนเดียว อาจจะเป็น2 หรือ 3 ตอนถ้ามันทันถ้ามันมีกำลังอยู่นะเพราะตอนนี้56นะสู้ได้10 ปี
ใคร56
ลุงแอฟ56สู้ได้10 ปีนะ
ลุงแอป56
ทำไมยังดูหนุ่มเลยอ่ะ
ยังหนุ่มยังหนุ่ม
ลุงมีเคสให้รอตามตั้งเป็นพันเคสน่ะ
เป็นพันเคสจริงๆส่งมาใน
56 แล้วอ่ะ
ก็อาทิตย์ละ5 ตอนก็ได้ยังทันอยู
โอ้
่
โอ้ย
โห
มีใจมากใจมาก
ไม่ใช่เด็กๆไม่ตายกันก่อนช่างมันเราจะตาย
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเห็นคนก็เจอกัน
สองเคส
ครับพี่
คือจริงๆก็ขับรถก็เมื่อยขามั่งล่ะคนมีอายุนะ
อ่า
ขับไป4-5 ชั่วโมงก็เมื่อยมั่ง
ใช่บางทีเห็นลุงแนบหลับไปขับไปหลับไป
<coughs> แต่ไป
ฮะ
ขับไปหลับไป
ที่เรานั่งนี่อยู่คือลุงแอฟขับแล้วหลับเหรอ
ใช่ใช่ลุงแอปหลับ
แต่เวลาไปเจอปลายทางรู้ว่าพ่อลูกแม่ลูกปู่ย่าตายายเขาจะเจอกันอ่ะ เขามีพลังสู้ดีใจดีใจ มันมีพลังฮึดไงฮะก็กลายเป็นทำรายการอย่างเงี้ยจะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยทั้งใจไม่เหนื่อยทั้งกายแต่เราต้องใช้พลังจิตคือ
ใช่
บางทีนึกภาพเนี่ยไม่ออกว่าจะเจอหรือเปล่าแต่บอกว่าเจอไปก่อนให้กำลังใจทุกคน
ให้กำลังใจไว้ก่อน
แต่จริงๆแล้วความสามารถเกินร้อยแต่ดวงมันจะไปด้วยหรือเปล่าเพราะ
ได้แค่ไหน
ไปถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ลุงแอฟก็จะขอพรไม่ใช่ว่าโอ้ไอ้นี่เก่งจังเลยยังไงเป็นเทพไม่ใช่ ก็ต้องไม่งั้นเทพบังตาเหมือนกันก็มี
เฮ้ยเราต้อง
เราก็ต้องขอพรด้วยไม่ใช่ว่า
ขอเปิดทางเปิดทาง
บอกเต้ยบางทีไปเต้ยเนี่ยเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไหว้เขา ขอให้เราเจอไม่ใช่บางทีไปเก่งบางทีหาควานหาไม่เจอวันนั้นไหว้พระปุ๊บ เข้าอบตไปเด็กอายุ21 22มาบอกว่าเนี่ยพ่อผมนามสกุลเนี่ยไปหาเลยและใช่เลยญาติพ่อพอดี
ไหว้ปุ๊บได้ปั๊บ
ปั๊บเลยเพราะ
เดี๋ยวไหว้ตลอดทางเลยครับตอนนี้
จริงๆแล้วมันหมดหนทางนะบางที
เชิญเลยค่ะ
เชื่อ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยพี่เชิญเลยจ้า
เชิญครับเชิญครับ
ในรถไฟอะไรอร่อยสุดเหรอ
<laughs>
อร่อยทุก
อ่า
นั่นไง
วันนี้มีเข้ามาเมนูอาหารมาแจกแม่บ้านเขาเรียกแม่ครัว
เสิร์ฟเขามารับออเดอร์
มารับออเดอร์
อ่าฮะ
ก็รถไฟนอนก็ลุงก็ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยหน้านั้น
เป็นเขาเรียกรถไฟยุคใหม่แล้ว
เออครั้งแรกเลย
โอ้ยพี่มันเหมือน
นี่ไม่ที่พูดเนี่ยไม่ได้สตังอะไรกับรถไฟหรอกนะ
เป็นเบิกเนตรให้น้องเต้ยด้วยน้องเต้ยแบบไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีแบบนี้
First time for me.
คือเราไม่ได้สตังอะไรกับรถไฟจริงๆแต่ว่าอันนี้คือความประทับใจส่วนตัวของเด็กน้อยที่เพิ่งมาใช้บริการ รวม
ซึ่งเป็นความประทับใจของพี่จันด้วย
แต่จริงๆแล้วเป็นความชอบส่วนบุคคลเลยที่เป็นคนชอบนอนรถไฟมาก
แต่ยังไง วันใน วันนี้วันนะวันเนี้ยก่อนปิด Live ปิดอะไรนะเชียร์นะฮะเชียร์เชียร์
ครับเป็นกำลังใจเนาะ
เชียร์ให้คุณหนึ่งเจอพ่อเขาหน่อย
โอเค
เพราะเราไม่รู้ว่าเราอาจจะได้คุยกับพ่อเขามาแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้สวดมนต์
แต่คุณหนึ่งเนี่ยไม่รู้
เดี๋ยวนะ
มันก็ไม่แน่นะว่าอีก9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงคนหนึ่งจะเจอพ่อแต่ถ้ามันเกิดความพลัดพรากอีกเราก็จะไม่รู้ทำช่วยเชียร์เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ไหมฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็
คนติดตามเยอะค่ะเขาถามว่าไปอำเภอไหนครับลุงแอฟ
โอเค
คุณพ่อก็อายุเท่าไหร่ 72
โพนพิสัยโพนพิสัย
ไปโพนพิสัยแต่ว่าอย่าตามมาเยอะนะเดี๋ยวลำบาก
คนพิสัย
ไปโพนพิสัยครับ
ไม่มีอาหารเลี้ยงเว้ย
พอดีโชคดีไปอย่าง ลูกเพจ ลุงแอปอีจันเนี่ยเขาตามมาตั้งรายการเก่าเขาบอกมาเดี๋ยวจะมารับไปถึงที่บ้านเลย
อ๋อเดี๋ยวเขาจะเอารถมารับลุงแอป
เขาจะรถมารับ เราก็
โอเค
เอาลูกเพจอีจันมีมารับไหม
มีก็เลยไม่ให้เสียน้ำใจก็เลยพรุ่งนี้จะมีคนมารับเราไป2 คัน
อ่า
คือ
ก็
ไม่งั้นเขาดูรายการเรามาแล้วเ
เพลงยังไม่ต้อง เพลงพอแล้ว
ขาเห็นอยากจะมาเจอตัว
อยากจะมาเจอตัวลุงแอฟนี่ดัง
จะมาเจอตัว
อยากมาเจอเทพไงเดี๋ยวต้องต่อไปต้องแบบโอ้คล้องแล้ว
ดังใหญ่แล้ว
พระเกศลาคอมเมนต์ครับชอบชอบชอบ
ป้าเกดสวัสดีค่ะขอบพระคุณกำลังใจป้าเกดมากๆเลย
สวัสดีป้าเกด พี่ต้องถามด้วยว่าที่บ้านน้ำเป็นยังไงบ้างจ๊ะคุณพี่
ที่บ้านน้ำหายท่วมยังคะ
นี่ ทำไปทำไมนะถ้าเราไล่เงี้ยถึงสว่างพอดีเลย
โอ้
โอ้โห
ลืมกันเนอะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องพักผ่อน
ไม่ได้เดี๋ยวเราจะส่งเข้านอนเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนพอขึ้นรถไฟเนี่ยเขาก็จะปิดม่านนอนกันแล้วเพราะนี่คือช่วงเวลาแบบเดิน
ใช่
เขา
ทางในการนอนแล้ว
เสียงดังเดี๋ยวเขาจะมีตำรวจ
เออเดี๋ยวจะ
ก็เดี๋ยวส่งลูกเพจเข้านอนเนาะแล้วก็แอปขอกำลังใจให้ช่วยกันเชียร์
ส่งเขานอนเลย จ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ลุงแอปได้พักผ่อนนะคะ
โอเค เชิญจ้า อ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอปิด Live เลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวส่งทุกคนเข้านอนพร้อมๆกันเดี๋ยวลุงแอฟก็เข้านอนแล้วก็พาพี่หนึ่งเข้านอน
ครับ ครับครับครับ หลับฝันดีทุกคนนะครับ
แยกย้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้จะไลฟ์ให้
หลับฝันดีนะฮะหลับฝันดี
พรุ่งนี้จะมีไลฟ์สดอีกนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดจนกว่าเราจะชัวร์หรือไม่ชัวร์มั่วนิ่มไม่รู้
ไม่รู้
ต้องติดตามต้องติดตาม
ติดตามติดตาม
โอเค
ต้อง พรุ่งนี้ก็ ตื่นเช้ามาเดี๋ยวเราจะมา
ลูกเพจฝันดีทุกคนนะฝันดีทุกคนนะครับวันนี้คุณลุงแล้วก็คงจะฝันดีอะไรนะ
ดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกัน
เชิญครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตที่นอนเนี่ยจะนอนหลับเปล่าไม่รู้
ระวังยุงกัดนะ
จะนอนหลับหรือเปล่าไม่รู้ตู้รถไฟ
ยุงกัดยุงกัด
ไม่เคยนอน
ออกมา รถไฟต้องใส่ขายาวหรือยุงกัด
โอเค
สวัสดีฝันดีทุกคนครับ
ครับ